นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ 6 รถกระบะหน้าหล่อแต่งสวย 2021 กระแสรถกระบะในบ้านเรายังคงฮิตติดเทรนด์ นอกจากนิยมซื้อไปใช้งานบรรทุกของ แต่งยกสูง บุกตะลุยป่าแนวออฟโรดแล้ว ในปัจจุบันกลุ่มลูกค้าวัยรุ่น หรือกลุ่มที่ชอบแต่งแนวโหลดเตี้ย modify เครื่อง ก็หันมานิยมรถกระบะกันมากขึ้น โดยวันนี้ Car of Know เรามีรถกระบะตัวเตี้ยหน้าหล่อมาให้ชมกัน ดูกันเลยครับ ว่าหน้าตาแบบไหน จะแต่งแล้วมีอนาคตกว่ากัน แล้วจะสวยขนาดไหนไปชมกันเลยครับ All New Mazda BT50 All New Mazda BT50 เผยโฉมอย่างเป็นทางการในไทยก่อนเปิดตัวช่วงต้นปี โดย All New Mazda BT50 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตร และ 3.0 ลิตร รูปลักษณ์ภายนอก All New Mazda BT50 เน้นรองรับการใช้งานได้ทุกโอกาสเส้นสายตลอดแนวตัวถังที่ให้ความโค้งมนควบคู่กับความแข็งแรง และไฟท้ายที่ออกแบบให้กลมกลืนกับไฟหน้า มองผ่านเหมือน Isuzu D-Max เหมือนกันนะนี่ แต่ก็แปลก เพราะ All New Mazda BT50 คันนี้ Mazda จับมือกับ Isuzu โดย Mazda ใช้โครงสร้างตัวถังแบบช่วงล่าง และเครื่องยนต์ของ Isuzu D-Max ส่วนการดีไซน์ของ Mazda ดีไซน์เอง มิติตัวถัง All New Mazda BT50 ยาว 5,280 มิลลิเมตร กว้าง 1,870 มิลลิเมตร สูง 1,790 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 3,125 มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับรุ่นเดิมพบว่า All New BT50 สั้นลง 85 มิลลิเมตร กว้างขึ้น 20 มิลลิเมตร เตี้ยลง 31 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อสั้นลง 95 มิลลิเมตร การออกแบบภายใน การออกแบบแผงหน้าปัด และองค์ประกอบต่างๆ ในแนวนอนทำให้ภายในที่กว้างขวาง ห้องโดยสารสีทูโทนน้ำตาลดำ ตัดกับอุปกรณ์ตกแต่งสีดำเงา มาตรวัดเรืองแสง ตัวอักษรขาว พื้นหลังดำ ตกแต่งด้วยขอบสีเงิน หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ MID แบบสี TFT 3 มิติ ขนาด 4.2 นิ้ว พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังปรับได้4ทิศทาง ขึ้นลงเข้าออก หัวเกียร์ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา หน้าจอแสดงผลข้อมูล ระบบปรับอากาศแบบดิจิตอล เบาะนั่งหุ้มด้วยหนัง ช่องชาร์จไฟ USB และระบบกุญแจ Smart Keyless Entry Isuzu New X Series ด้าน Isuzu ก็ไม่ยอมน้อยหน้าใคร จัดชุดใหญ่ให้แฟนๆขาซิ่ง โดยไปรุ่น New Isuzu X Series 2020 รุ่น Speed ที่มีทั้ง Space Cab และ Cab 4 มาให้ลูกค้าได้เลือก เพื่อที่จะตอบโจทย์กับการใช้งานของแต่ละคน ภายนอกโดดเด่นไม่ซ้ำใครด้วยการออกแบบ อันเป็นเอกลักษณ์ที่ตอบรับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ผู้ชื่นชอบความเร้าใจ หลงไหลชีวิตที่มีสีสัน และต้องการสะท้อนตัวตนสปอร์ตโฉบเฉี่ยวด้วยการขับขี่ Isuzu X Series รุ่น Speed เพื่อเติมเต็มจิตวิญญาณ racing สู่อีกระดับของขุมพลังสปอร์ตที่ไร้ขีดจำกัด ในส่วนของชุดดีไซน์ใหม่ ที่มาพร้อมกระจังหน้า ชุดสเกิร์ตรอบคัน และสติกเกอร์คาดหน้าหลัง พร้อมสัญลักษณ์ X ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเร้าใจ ทรงพลังทุกเส้นสาย ดึงดูดทุกสายตา ด้วยเส้นสาย Red Line สีแดงสุดสปอร์ต ดีไซน์ต่อเนื่องรับกับไฟหน้าและเส้น Speed สีแดงยาวรอบคัน สปอร์ต เท่ทุกมุมมอง พร้อมสัญลักษณ์ Isuzu สีแดง ไฟหน้าแบบ BI-LED เทคโนโลยีสุดล้ำใหม่ ให้พื้นที่ความสว่างมากขึ้น และใช้พลังงานน้อยลง สามารถปรับความสูงต่ำได้ 4 ระดับ พร้อม Multifunctional Daylight แบบ Put In ดีไซน์ใหม่ สปอร์ตลงตัว เป็นทั้งไฟส่องสว่างเวลากลางวัน และไฟหรี่เวลากลางคืน เสาข้างประตูสีดำ เสริมมาดเข้มสไตล์สปอร์ต ในรุ่น Speed Cab 4 ล้ออลลอยดีไซน์ล่าสุดสีเทาดำ ขนาด 16 นิ้ว เท่ดูดีสไตล์สปอร์ต ดีไซน์ห้องโดยสารใหม่ โดยชุดตกแต่งสีดำ Piano Black Style และผิวสัมผัส Soft Touch เดินด้ายสีแดงสุดสปอร์ต ลงตัวกับชุดโครเมียมประดับช่องแอร์ และที่เปิดประตูด้านใน พร้อมสัญลักษณ์ X Series บนแถบสีแดงสุดเท่ที่คอนโซลหน้า และชุดตกแต่งแผงข้างประตูสีแดงลวดลาย Honeycomb สุดสปอร์ต ชัดเจนด้วยหน้าปัด Super Vision ดีไซน์แบบ 3D Shape Point พร้อมหน้าจอ Color Display Mid เทคโนโลยีล่าสุดและฟังก์ชันครบครัน ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 VGS Turbo เครื่องยนต์ดีเซลรหัส RZ4E TC ขนาด 1.9 ลิตร 1,898 ซีซี 4 สูบ แถวเรียง 16 วาล์ว DOHC Common Rail Direct Injection พร้อมเทอร์โบแปรผันแบบครีบ VGS และ Intercooler กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร ที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดาแบบ 6 จังหวะ Mitsubishi Triton Mega Cab Mitsubishi Triton ใหม่ ซึ่งเป็นรุ่นตัวเตี้ยหน้าใหม่ ขับเคลื่อน 2 ล้อ โดยมี 3 รุ่นได้แก่ Single Cab Mega Cab และ Double Cab ซึ่งจะมีรายการแยกไปอีก 4 รุ่นย่อย และอีกหนึ่งรุ่นย่อยใหม่นั่นก็คือ Single Cab 4WD 2.4 GL 6 AT เกียร์อัตโนมัติ ออกทำตลาดร่วมกับรุ่นเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ ซึ่งมีจำหน่ายในปัจจุบันอยู่แล้ว การดีไซน์ก็ยังมีความเป็นเอกลักษณ์ Advanced Dynamic Shield ของ Mitsubishi Motor ทั้งยังมีเส้นสายสุดดุดันของฝากระโปรงหน้า และไฟหน้าดีไซน์ใหม่ กับการติดตั้งบนตำแหน่งที่สูงขึ้น บอกเลยว่าทั้งสง่างามและทรงพลัง ภายในห้องโดยสารติดตั้งเครื่องเสียงพร้อมหน้าจอระบบสัมผัสขนาด 7 นิ้วรุ่นใหม่ รับรองการใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto Mitsubishi Triton 2019 ตัวเตี้ยหน้าใหม่ ทั้งหมดจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.5 ลิตร รหัส 4D56 4 สูบแถวเรียง เทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์ ให้กำลังสูงสุด 128 แรงม้า ที่ 4,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 240 นิวตันเมตร ที่ 1,500 ถึง 3,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะ ขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง New Ford Ranger XL Street Ford Ranger Open Cab รุ่น XL มาตกแต่งใหม่ในชื่อว่า Ford Ranger XL Street ต้องบอกก่อนเลยว่าหน้าตาของรถกระบะยี่ห้อนี้เขาหล่อมากอยู่แล้ว ยิ่งได้กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ทรงสี่เหลี่ยมคางหมู ตกแต่งตะแกรงสีดำ โดยตะแกรงซ้ายขวาตกแต่งด้วย คลิปสีแดง พร้อมไฟหน้า multi-reflector คมเข้มรับกับกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ ล้ออลลอยลายเข้มสีดำขนาด 16 นิ้ว พร้อมยาง 215/70 R16 และสติกเกอร์สีขาวคลิปแดง คาดตั้งแต่ฝากระโปรงหน้า หลังคา และฝากระบะท้าย ยิ่งทำให้เจ้า Ford Ranger XL Street คันนี้ดูดีดูหล่อและซิ่งกันเข้าไปใหญ่ ภายในความสะดวกสบายให้ครบครันมีทั้งระบบ Infotainment หน้าจอสี multi-touch ขนาด 8 นิ้ว พร้อมเมนูและสั่งงานด้วยภาษาไทย สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านบลูทูธ พร้อมลำโพง 6 จุด พวงมาลัย power แบบไฟฟ้า EPAS ปรับให้พวงมาลัยมีน้ำหนักเบาเมื่อขับความเร็วต่ำ และปรับเน้นความแม่นยำเมื่อขับที่ความเร็วสูง มาตรวัดพร้อมแสดงผลข้อมูลหน้าปัดดิจิตอล Dot Matrix 2.3 นิ้ว ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ TDIC 2.2 ลิตร รหัส P4AT High Power 160 แรงม้า ที่ 3,200 รอบต่อนาที แรงบิดเพิ่มขึ้นเป็น 385 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาที มีระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ติดตั้งอุปกรณ์ความปลอดภัยในการขับขี่ ทั้งถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer และช่วยโทรฉุกเฉิน Emergency Assistance เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านบลูทูธ และต่อสายไปที่เบอร์ 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุ New Nissan Navara New Nissan Navara King Cab 2020 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกใหม่ทั้งหมด หน้าตาหล่อเหลาเอาการ ไฟหน้าโดดเด่น มีสไตล์ด้วย LED ข้างละ 4 ดวง พร้อม Daytime Running Light แบบ 2 ชั้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบ Interlock ใหญ่และกว้างขึ้น พร้อมความดุดันรับกับกันชนหน้าได้อย่างลงตัว ไฟท้าย LED พร้อมไฟ signature ดีไซน์ใหม่ดูโดดเด่นมีเอกลักษณ์ กันชนท้ายพร้อมที่เหยียบดีไซน์ใหม่ ฝาท้ายกระบะพร้อมสปอยเลอร์ด้านหลัง ล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ นิสสันนาวาร่าคิงแคปภายในห้องโดยสารจัดสรรพื้นที่ใช้สอยได้อย่างลงตัว มอบพื้นที่กับเก็บให้คุณมากกว่า ทั้งช่องเก็บของหน้ารถ และของใต้ช่องแอร์ คอนโซลกลาง พร้อมด้วยช่องชาร์จ USB ช่วยเติมเต็มความสุขให้กับทุกการเดินทาง เทคโนโลยีกล้องอัจฉริยะมองภาพรอบทิศทาง IAVM ระบบอัจฉริยะที่ช่วยให้ผู้ขับมองเห็นพื้นที่ข้างรถได้รอบทิศทางผ่านกล้อง 4 จุดรอบคัน กล้องทุกตัวจะจับภาพขณะเคลื่อนไหวจริง และนำไปประมวลผล จากนั้นแสดงผลให้ภาพจากมุมสูงผ่านหน้าจอวิทยุ และยังทำงานร่วมกับเทคโนโลยีเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคัน Moving Object Detection Mode ซึ่งทำหน้าที่ตรวจจับและส่งสัญญาณเตือน เมื่อตรวจพบบุคคลหรือวัตถุที่กล้องรอบคัน จับการเคลื่อนไหวได้ เทคโนโลยีอัจฉริยะนี้จึงช่วยเพิ่มความปลอดภัย และให้ความมั่นใจในการขับขี่อย่างคล่องตัว และระบบความปลอดภัยดีมากมาย เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ YS23 DDT ขนาด 2.3 ลิตร 4 สูบ เทอร์โบแปรผัน VGS เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ให้กำลังสูงสุด 163 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 403 นิวตันเมตร ซึ่งเครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ และมีให้เลือกเฉพาะรุ่นเกียร์ธรรมดาเท่านั้น และเครื่องยนต์ YD25 DDTTI ขนาด 2.5 ลิตร เทอร์โบแปรผันแบบ VGS ให้กำลังสูงสุด 163 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 403 นิวตันเมตร โดยเครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์รุ่นเดิม Toyota Hilux Revo ตัว Z Edition ต้องบอกเลยว่ากระบะของ Toyota เมื่อนำไปแต่งแบบโรเตี้ยสายซิ่งมันมักจะโดนใจวัยรุ่นวัยมันไม่น้อยไปกับ Toyota Hilux Revo Z Edition Toyota Revo Z Edition 2021 ใหม่ กระบะตัวเตี้ยที่มีการปรับดีไซน์ด้านหน้า ถอดแบบมาจากรุ่น p r u n n e r และ 4x4 โดยสามารถเลือกได้ทั้งรุ่นตอนครึ่ง Smart Cab และรุ่น 4 ประตู Double Cab อีกทั้งยังสามารถเลือกเกียร์อัตโนมัติได้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น Entry ไฟหน้าโฉบเฉี่ยว สวยงาม รับกันกับกระชนหน้าและกระจังหน้า ดีไซน์ใหม่ได้อย่างลงตัว เสริมโป่งล้อหน้าหลัง เหมือนตัว Prerunner ยกสูง กระบะท้ายเหมือนตัว Prerunner ยกสูงเช่นกัน ภายในห้องโดยสารถูกติดตั้งหน้าจอเครื่องเสียงแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay และระบบเชื่อมต่อ T-Connect พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทาง เบาะนั่ง ปรับพับแยกแบบ 60-40 เพื่อเพิ่มพื้นที่วางของ เฉพาะรุ่น Double Cab กุญแจแบบพับเก็บได้และปุ่มเลือกโหมดการขับขี่ Eco Power เป็นต้น ขณะที่ระบบความปลอดภัยถูกติดตั้งถุงลมนิรภัยคู่หน้า ถุงลมนิรภัยหัวเข่าฝั่งผู้ขับขี่ ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD และเข็มขัดนิรภัยแบบ 3 จุดทุกตำแหน่ง ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร 6MT ตัวเตี้ย ดีเซล รหัส 2GD FTV ขนาด 2.4 ลิตร 2,393 ซีซี VN Turbo กำลังสูงสุด 150 แรงม้า ที่ 3,400 รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุด 343 นิวตันเมตร ที่ 1,400 ถึง 2,800 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะ และเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร 6 AT ตัวเตี้ย เครื่องยนต์ดีเซล รหัส 2GD FTV ขนาด 2.4 ลิตร 2,393 ซีซี VN Turbo ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า ที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 5 จังหวะ